ชิงทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบเก้า บัญญัติว่า ผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็ญ ว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือการพาทรัพย์นั้นไป ให้ยื่นให้ซึ่งทรัพย์นั้น ยึดถือเอาทรัพย์นั้นไว้ ปกปิดการกระทำความผิดนั้น หรือให้พ้นจากการจับกุม ผู้นั้นกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองหมื่น บาท ความผิดฐานชิงทรัพย์ เป็นการลักทรัพย์ของผู้อื่นโดยใช้วิธีการทำร้ายหรือใช้คำพูดหรือการกระทำข่มขู่ เพื่อให้เจ้าทรัพย์มอบทรัพย์ให้แก่ตน โทษชิงทรัพย์จะหนักขึ้นหากเป็นการชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือมีอาวุธ หรือการชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย จิตใจ หรือรับอันตรายสาหัส หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ปล้นทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบ บัญญัติว่า ผู้ใดชิงทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีถึง สิบสี่ ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ความผิดฐานปล้นทรัพย์ เป็นการชิงทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป โทษปล้นทรัพย์จะหนักขึ้นหากผู้กระทำผิดคนใดคนหนึ่งมีอาวุธติดตัวไป หรือใช้ปืนยิง หรือการปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เลิกเรียนแล้วจะกินอะไรดีอ่ะ กินร้านตรงนั้นดิ มันตรงนั้นร้อนอ่ะ
น้องน้องกูเริ่ม
ร้อนเหรอ
น้อง น้อง ของหน้าใครนะเนี่ย ขอได้ไหมอ่ะ
อันนี้สวยสวยเนี่ย
อ้าวขอได้เปล่า ขอได้เปล่า
ขอได้ไหมขอนะ
ขอดิเออ